หวีให้น้องพีอ่ะ
มันหวีแล้วมันไม่ได้ง่ายไง
พี่เสรุ้งหวีให้น้องพีหน่อย
น้องพี่บอกว่าน้องพี่รู้แล้วน้องพี่ทำอะไรผิดน้องพี่เสียงดังแล้วน้องพี่ก็เลยงอน
โอ้โห
หนูเป็นคนงอนเองเอ้ยหนูเป็นคนเสียงดังเอง
น้องพี
ไหนหวีผมให้น้องพีหน่อย
หนูงอน
วูฟมานะ
น้องพีหวีผมเท่นะ
วูฟอะ วูฟมาแน่ๆเลย ใช่ไหมไอวาวูฟอะ มาแน่ๆหืม
มันยังไงอะ อู้หล่อแล้วอย่างเงี้ยมันชอบอย่างเงี้ยเหรอหล่อยัง
เอา เอาของหมุนกับ
คุณณัฐภัคคินีส่งดาวมาเก้าสิบเก้าดวง
พี่หล่อยัง ไม่ได้อันนี้หวีผมพี่เสร็จหนูไม่ได้
จะเอาลงมา
ถ้าหวีผมพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวรู้ตลอด
เอาเลยมาจากคน
พี่เสร็จหนูจะหล่อใช่ถ้าหวีผมพี่หนูจะหล่อเลย
พี่เดี๋ยวหนูไม่ได้เป็นผู้หญิงเลยเหรอ
อืมพี่หนูต้องสวยสิ
ไม่อยากหวีผมพี่
คุณบุ๋มบิ๋มส่งมาสิบดวงพี่ทีหนูกินไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยวันเนี้ย ฮะ
พี่พี่ พี่เดี๋ยวอยาก
มันจะเยอะเกินไปแล้วมั้งเราอ่ะ
ไปหวีผมพี่ทีไปหวีพี่ที
พี่ผมพี่
อ๋อไม่เอาไม่เล่นแบบนี้กับพี่เขา
วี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 
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นที่หวีผม
อืม
ตึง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 
น้องพี่ครับเดี๋ยวที่หวีผม dirty แล้วหัวน้องพี่ก็ dirty อ๋อดีเลยถ้างั้นพี่เสร็จว่าไปหวีหัวน้องพี่ต่อ
บันเทิงไหมทุกคนมีคนบอกว่าบันเทิงมาก
dirty ไปเลยไอ้วะ
ต้องมาอยู่ตรงจุดนี้ เราจะรู้ว่ามันบันเทิงจริงไหม
เดิน เดินสิ
อ้าว
มันมีไม่สบายเหรอใช่มันมีแบบ
น้องพี่ครับพี่เสร็จลุงพูดให้ฟังอีกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เสร็จลุงงอนเองเลยนะ
เจ็บคอนิดหน่อย
ไม่
คุณณัฐพรส่งดาวมาให้เราเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะครับ
โยนสะบัดดิเอาขึ้นมา
อาลีบาบา
เฟ่ เฟ่
หวีให้อัญญาทีอัญญาหวีผมด้วยไหม
อะไรของหนูวะลูกพี่พี
อัญญาหวีผมด้วยไหม
ไหนไอ้วะ
ไหนหวีให้อัญญาด้วยสิอัญญาหวีได้ไหม
อะไรนะ
ไหนอัญญาโอ้โห
ฟู
ฟู
ทรงผมปากข้าง
ชอบไม่ชอบก็ต้องชอบ
นี่นี่นี่มีการสะบัดสะบัด
นี่ สะบัดบ๊อบ
มีการสะบัดด้วย
สวยจังเลยค่ะ
หืม
หืมทำไมหนูสวยจังเลยคะ เนี่ยหนูดูสิคะเนี่ยโอ้โห นี่ มันเป็นยังไงคะ
อ้ำ
มันเป็นยังไงกะ
อ้ำ จะไปดึงเขาทำไมอ่ะอัญญา นี่ดึงเขาด้วยเอาดึงเขาไปด้วย
วันนี้เราไป งาน
ดึงเขาด้วย
ทำบุญวันเกิดของอาม่ามาคุณแม่ของออย
อุ้ม
ก็ถ่ายวีล็อกมานิดหน่อยเดี๋ยวลงวันศุกร์นี้นะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงเอาไว้ดึงเอาไว้
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ววันนี้สองสาวก็คือแต่งตัวแบบสวยมากเลยอ่ะแต่นี่เขาเปลี่ยนแล้วนะ
อะไรอะไรไม่ได้อุ้มหนูไป
ไม่ใช่ชุดนี้นะไม่ใช่ชุดนี้
ไม่ได้อุ้มหนูไป
แต่วันนี้แบบเขาเปลี่ยนแบบใส่แบบ
เอ้ยเขาล็อกตัวป๋า
ชุดเต็มมาก
เอาไอวามาไออัญญามาเอาไอวาไป
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอามา ลงให้ดูตอนแบบช่วงสอง
ไอ้วะ
อัญญามา
ทุ่ม
อ้าปากนี้หนู
นี่เขาเปลี่ยนเสื้อไปแล้ว เปิดคอนเสิร์ตไหมคะมีคนถามเปิดคอนเสิร์ตไหม
แย่แล้ว
ทำอะไรอ่ะ